ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามต้นสวิต2020 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับต้นเซอร์วิส 2020 เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะสาธิตนะครับการใช้ตัวปืนยิงกาวซิลิโคนหรือว่ายิงกาวตะปูนะครับ หน้าตาก็จะเห็นเป็นแบบในรูปนะครับ ก็ลักษณะนะครับก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ตามการดีไซน์ของแต่ละยี่ห้อนะครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับของปืนยิงเนี่ยนะครับเขาก็จะมีชุดโครงนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะใช้ สวมใส่ตัวกระบอกซิลิโคนนะครับหรือว่ากระบอกพวกกาวตะปูอะคริลิกต่างๆพวกนี้นะครับ ถัดมาก็จะมีตัวก้านถีบนะครับตัวนี้เป็นก้านถีบนะครับ ก็จะมีหัว นะครับหัวถีบ หัวดันหัวยันนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับใช้สำหรับดันบริเวณปลายของหลอดซิลิโคนนะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวบีบเพื่อดันตัวก้านถีบนะครับก้านยัน วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ ให้เราทำการนะครับดึงนะครับ บางรุ่นนะครับเขาจะมีลิ้นนะครับสำหรับกดรุ่นที่มีลิ้น เราต้องทำการกดลิ้นนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงก้านเจ้าตัวนี้ถอยออกมานะครับ แต่ถ้า รุ่นนี้นะครับไม่มีลิ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกของถูกนะครับ ถูกมาหน่อย ของมีราคาหน่อยเขาจะ ใส่ลิ้นมานะครับสำหรับรุ่นนี้ไม่มีลิ้น ล็อกก็เราดึงออกมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับนำกาวซิลิโคนเนี่ยนะครับ หรือว่ากาวตะปูเนี่ยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เวลาถ้าเราซื้อมาใหม่ เขาจะแถมไอ้ตัวหัวแหลมๆเนี่ยนะครับ มาด้วยนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ถ้าซื้อมาใหม่นะครับ เราก็ ถ้าแยกชิ้นส่วนก็ไม่ต้องถอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาประกอบมาแล้วให้เราหมุนนะครับคลายหัวตรงนี้ออกนะครับ กาวแต่ละรุ่นก็เขาจะทำมาแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นซิลิโคนส่วนใหญ่ก็ เราจะต้องใช้คัตเตอร์นะครับ ในการตัดหัวตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อให้เห็น เนื้อซิลิโคนด้านในนะครับ ส่วนถ้าเป็นพวกกาวตะปูอะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมี ฟอยล์นะครับ ปิดนะครับ แล้วก็หาอะไรไปทิ่มนะครับ ทิ่มให้ตัวฟอยล์มันเปิดออกนะครับ หรือว่าดึงตัวฟอยล์ออกนะครับกรณีผมตัดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นซิลิโคนนะครับ ผมตัดปลาย นะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็ประกอบเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับบริเวณปลายเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ได้ตัดมาให้นะครับ เราก็ต้องทำการใช้คัตเตอร์นะครับ ปาดนะครับจะตัดตรงก็ได้นะครับ ตัดเฉียงก็ได้ไม่หลังจากที่เราตัดด้านในเสร็จนะครับ ตัดปลายเสร็จก็นำมาเข้าตัวปืนนะครับ ยิงกาวนะครับ สังเกตนะครับ ปากค้ำเนี่ยนะครับ เขาจะอยู่ด้านในกระบอกนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ถ้าเรายังไม่ดันขาถีบเข้านะครับ เขาก็จะสามารถดึงออกดึงเข้าได้นะครับ เราใส่หลอดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราดันตัวขาถีบเนี่ยนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ครับนี้ใช้ไปแล้วนะครับ ใช้ไปแล้วถ้าของใหม่จะดันแค่นิดเดียวนะครับ พอดันเข้าไปให้สุดนะครับดันเข้าไปให้สุดจากนั้นวิธีการใช้งานก็พอเราดันเข้าไปสุดนะครับก็แค่เราบีบนะครับบีบตรงคันโยกเนี่ยนะครับ บีบไปเรื่อยๆนะครับ บีบไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับบีบไปเรื่อยๆ พอเริ่มจะตึงมือครับสังเกตบริเวณปากของหลอดนะครับ จะมีตัวซิลิโคนนะครับ เขาไหลออกมานะครับอันนี้ก็เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ก็วิธีการง่ายๆแค่นี้นะครับเนาะ ง่ายแค่นี้ก็เดี๋ยวเราจะไปลองใช้จริงนะครับ วันนี้จะทำการซ่อมรั่วนะครับขึ้นไปซ่อมรั่วบนหลังคาเมทัลชีตนะครับมีน้ำรั่วซึมนะครับผมจะใช้เจ้าปืนตัวนี้นะครับกับซิลิโคนหลอดนี้นะครับไปทำการซ่อมนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่า หัวสกรูเนี่ยนะครับเขาโผล่ขึ้นมา เหมือนกับไม่แนบสนิทนะครับกับตัวแผ่นเมทัลชีตนะครับผมก็ จะทำการขันนะครับ ทำการขันให้เขาแนบเข้าไปก่อนนะครับไม่ต้องขัน แน่นมากนะครับแค่ให้ตัว ลูกยางที่รองอยู่ด้านล่างนะครับแนบสนิท นะครับ หลังจากที่เราขันหัวสกรูด้วยประแจไปแล้วนะครับก็จะทำการใช้ตัวซิลิโคนนะครับ ในการทานะครับตัวหัวสกรูเพื่อกันรั่วซึมนะครับเขาบอกว่ามีคุณสมบัติใช้อุดรูนะครับ กระเบื้องหลังคากันสาดทั้งภายนอกภายในนะครับยึดเกาะสูงนะครับ จากนั้นนะครับก็ บีบนะครับที่มือจับนะครับ บีบที่มือจับนะครับ สังเกตบริเวณด้านปลายนะครับ ตัวกระบอกซิลิโคนนะครับก็จะมีกาวไหลออกมานะครับก็ทำความสะอาด บริเวณรอบๆนิดนึงนะครับ ทำความสะอาดเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับ บริเวณที่เราจะทำการอุดนะครับ รั่วซึมนะครับ ก็ ฉีดไปเลยนะครับ รอบๆนะครับ ถ้ามีเกียงพลาสติกก็ นำมาใช้นะครับ นี่ก็ ผมขออนุญาตใช้มือนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าใครมีเกียงพลาสติกก็ใช้เกียงพลาสติกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็พยายามเช็คดูครับว่าตำแหน่งจุดรั่วตรงไหนก็พยายาม ไล่นะครับซิลิโคนอุดให้รอบพื้นที่บริเวณนั้นนะครับ นะครับอาจจะ เป็นแถบทั้งแถบหรือว่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเพื่อป้องกันจุดอื่นนะครับที่จะรั่วซึมตามมานะครับ
หลังจากที่ผมได้ขึ้นไปทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับ พอเราใช้เสร็จแล้วนะครับเวลาเราจะถอดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับมีลิ้นนะครับถ้ามีลิ้นก็กดลิ้นเข้าไปนะครับถ้าไม่มีลิ้นผมก็จะดึง นะครับดึงออกมานะครับดึงออกมาให้สุดนะครับ แล้วก็ทำการถอดหลอดซิลิโคนออกมานะครับวิธีการเก็บก็ ถ้าเขามีฝาปิดนะครับก็ปิดฝาให้สนิทนะครับถ้าไม่มีฝาปิดก็หาอะไรมาปิดเขาหน่อยนะครับด้านบนนะครับไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้าเข้าไปได้อากาศเข้าไปได้มันจะทำให้ ตัวกาว ในหลอดของเราเนี่ย มันแห้งนะครับแห้งเร็ว อายุเขาก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งถ้าเราไม่ใช้งานปีหนึ่ง ก็น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับแห้งข้างใน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดให้สนิทนะครับหมุนปิดให้สนิทแล้วก็หาอะไรมาปิดซะ นะครับด้านบนไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับ ก็จะใช้ได้นานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ